สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันใน WC News นะครับผมหายไป หลายวันหน่อยเนาะแล้วก็จริงๆข่าวนี้ก็ ด่วน แต่ว่าที่ดูยังพอมีเวลาอยู่นะครับ ก็คือเป็นส่วนของที่ว่าโอกาสสุดท้ายเนาะที่คุณจะได้รับ คุณจะแบบกดรับตัวรางวัลที่คู่ควรนะครับผมจากของกิจกรรมในส่วนของปี 2022 คือตอนนี้ปี 2023 คือมันจะเริ่มของปีใหม่แล้วนะครับ ดังนั้นทีมงานก็เลยมาเตือนเนาะว่าใครที่ยังไม่ได้ กดรับของนะครับผมคือเมื่อกดรับของมันคือแค่ว่าเข้าเล่นเกมเนี่ยเข้าหมายถึงว่าลงชื่อเข้าใช้ในตัวเกม แค่นั้นนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็คือทีมงานเขาจะบอกประมาณว่าถ้าเป็นรางวัลที่ให้กับ เอาว่าความทุ่มเทหรือความอะไรที่ว่าแบบว่า คุณได้มามีส่วนร่วมกับเกมของเกม World of Tanks นะครับผมกับทาง Wargaming เนาะ ก็คือเขาอยากจะรบกวนให้ทุกคนนะครับผมช่วยถามเพื่อนหรือแจ้งเพื่อนให้หน่อยนะครับผมว่า แบบประมาณว่าเพื่อนคนไหนที่ เขาอาจจะแบบคุณไม่ค่อยเห็นว่าเขาออนไลน์หรือเจอว่าเอ้ยเขาไม่ได้น่าจะไม่ได้ออนไลน์นานแล้วนะอะไรเงี้ย บอกให้เขานะครับผมอย่าพลาดโอกาสนี้เนาะเพราะว่ามันมีทุกปีแต่ทุกปีเท่ากับว่าคุณจะมีสิทธิ์ได้รับของรางวัลเพิ่มเติมต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งเดี๋ยวอธิบายต่อไปเนาะว่าคุณจะได้อะไรบ้างนะครับผม คืออย่าพลาดของปีที่แล้ว ที่ว่ามันจะหมดเขตภายในวันที่30พฤศจิกายนของปีนี้นะครับผม เดี๋ยวจะอธิบายนะว่ามันจะหมดยังไงแล้วก็ คุณมีเวลาเท่าไหร่นะครับผม ก็คือ อันนี้ตามที่เขาบอกว่าใครอันนี้ก็คือว่า เพื่อนคนไหนก็ตามตามเงื่อนไขนี้นะคือคนที่ เข้าร่วมเกมก่อนวันที่1มกราคมของปีนี้นะ จะมีสิทธิ์ได้รับ ของ ขวัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัว บัญชีพิเศษนะครับผมคู่มือฝึกสากลแล้วก็กำลังสำรองส่วนตัวนะครับผม ส่วนผู้เล่นที่เริ่มมาตั้งแต่ตอนปี 2021 นะครับผมก็คือว่า 2 ปีที่แล้วเนาะ ก็จะได้แบบว่าก็จะได้ของแบบก็จะได้เครดิตแล้วก็พวกพันธบัตรแล้วก็อย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยแล้วก็ คนที่เล่นมาตั้งแต่ปี 2018 นะครับผมก็จะได้หรือว่าก่อนหน้านะก็จะได้ตัว ยานเกราะพรีเมียมหรือยานเกราะพิเศษเนี่ยระดับ 5-7 เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเล่นมาปีไหนเนาะแต่ถ้าเกิดสมมุติเล่นนานแล้วเพิ่งเข้ามากดรับในครั้งนี้ก็คือจะได้ครบเลยนะครับผม ก็คือจะเป็นเซตคนแล้วก็จะเป็นว่า เป็นรถที่เขาแจกกิจกรรมนี้เนาะ ชุดหนึ่งนะครับผม มีสิทธิ์รับได้แค่1ครั้งต่อบัญชีดังนั้นหมายความว่าประมาณว่าถ้าเกิดคุณเคยรับไปแล้วในกิจกรรมรางวัลที่คู่ควรตอนรอบก่อนหน้าคุณก็จะไม่รับอีกเนาะถึงคุณจะขายไปแล้วก็ตามนะครับผม ก็คือว่าจะได้ตามปีที่เล่นเนาะว่าเล่นยิ่งเล่นยิ่งเคยเล่นมานานก็จะได้รางวัลเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันในตัว หน้ากิจกรรมนั้นอีกทีหนึ่งว่าคุณจะได้รับอะไรกันบ้างเนาะอธิบายซ้ำอีกทีหนึ่งแต่ว่าณตอนนี้ครับผมว่า นอกจากเรื่องว่าเข้ามารับแล้ว ถ้า คุณเป็นคนที่มีสิทธิ์รับรางวัลนั้นรับไปแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้งานเหรียญโทเค็นของกิจกรรมนี้นะครับผมมันจะมีเหรียญกิจกรรมแยกเนาะ อย่าลืมเข้าไปแวะเวียนในหน้าร้านค้านะครับผมเพราะว่ามันจะมีให้แลกเป็นตัวรูปแบบตกแต่ง3มิติ บัญชีพิเศษคนลดนะครับผม อุปกรณ์รุ่นปรับปรุงนะครับผม พันธบัตรแล้วก็เครดิตแล้วก็หนังสือฝึกคนรถนะครับผมแล้วก็อย่างอื่นอีกเยอะแยะเนาะไปดูได้นะครับผมเพราะว่า ถ้าเกิดหมดแล้วคุณก็เสียสิทธิ์เนาะ ทั้งหมดนะครับผมที่เราบอกมาทั้งการรับของแล้วก็ เรื่องว่าโทเค็นจะหายไปเนี่ยจะหายไปตอนมันที่เขาบอกว่าหมดวันที่30แบบไม่ใช่ว่าหมดเที่ยงคืนวันที่หมดตอนเที่ยงคืนของวันที่30นะ แต่มันคือหมดตอน วันที่30เนี่ยเวลา 4 นาฬิกาหรือว่าตี 4บ้านเรานะครับผม โอเคไหมเนาะ แล้วก็หลังจากวันที่ไอตอนจากไอตี 4ของวันที่ 4 นาฬิกาของวันที่30เนี่ยครับผมก็จะเริ่มตัวรอบใหม่เนาะ ก็น่าจะมาตอนประมาณตอนบ่ายโมงหรือบ่ายสองหรือไม่ก็อาจจะเริ่มเวลา ตอนตี 4เลยก็ได้นะครับผมก็จะเป็นรางวัลรอบใหม่เนาะซึ่งทีเนี้ย รายละเอียดจะเป็นไงค่อยว่ากันทีนึงทีนี้ครับผมเราไปดูกันที่ รางวัลปี 2022 เนาะก็คือปี 2022 เนี่ยเริ่มรับตั้งแต่วันที่ 29 นะครับผมพฤศจิกายนของปีที่ผ่านมาก็คือปี 2022 นะครับผม ซึ่งคุณจะรับได้ถึงวันที่อย่างที่บอกไปว่าวันที่ 30 พฤศจิกายนเวลา 4 นาฬิกานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทั่วไปเนาะอันนี้คือรางวัลนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดคุณเล่นมาตั้งแต่ตอนเป็น beta test อะคุณจะได้5คันนี้เลย ได้มา10ปีก็ได้5คันนี้แล้วก็ได้ของก็จะ ได้ค่อยของแล้วคุณก็สามารถลองกดดูได้เนาะว่าของแต่ละอย่างเนี่ย มีมูลค่าเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยก็จะมีมูลค่าต่างกันไปเนาะอันนี้ของที่คุณจะได้แน่ๆนะครับผม ส่วน ไอ้ของเนี้ยส่วนไอ้ของที่ว่าให้กดเลือกเนี่ยก็คุณก็กดเลือกได้ว่าอ๋อเนี่ยคุณจะเอาเป็นเครดิตก็ได้นะครับผมกดเลือกไป ก็สมมุติว่า อันเนี้ยคือที่พื้นฐานคุณจะได้อยู่แล้วนะ ที่ขีดคือยังไม่ได้ใช่ไหมสมมติคุณต้องการตัว improve equipment หรือว่าอุปกรณ์รุ่นปรับปรุงหรือว่าของที่เขาเรียกกันว่าของม่วงอ่ะ เนี่ยก็เท่ากับว่าคุณมี12เหรียญนะคุณจะซื้อได้2อัน เอ้ยคุณซื้อได้แค่อันเดียวเพิ่มเติมนะครับผม เพราะว่ามันมีจำกัดอยู่เนาะคือตรง cost ก็คือว่าจำนวน ก็เหมือนมูลค่าราคาของมันแล้วก็ purchase limit ก็คือตัว เหมือนกับว่าการจำกัดครั้งจำนวนซื้อเนาะ การจำกัดจำนวนซื้อก็คืออย่างเช่นเนี่ยซื้อได้3ครั้ง ครับ มูลค่ารวมทั้งหมดก็คือว่า ได้ครั้งละ500อย่างเงี้ยอันนี้ก็ได้ครั้งละ300,000อันนี้ได้ครั้งละ1อย่างเงี้ยครับผม เห็นเนาะ อันนี้คือจำนวนวันใช่ อันนี้ก็จะได้แบบ1เหรียญได้2วันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ประมาณนี้เนาะผมว่าลองกดกันดูนะ มันน่าสนใจดี ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดเนาะ กด reset เพื่อ ลองดู อันนี้ไม่ได้กดรับนะ แต่นี่เขาให้ลองกดดูว่าคุณจะวางแผนการใช้งานยังไง โอเคไหมครับ เนาะ อันนี้คือรายละเอียดของรถนะ ประมาณนี้ก็คืออย่าลืมเนาะว่าอย่าลืมก็พอว่าอย่าลืมว่ามีของรางวัลอยู่ใครที่แบบว่าเฮ้ยทั้งปีนี้ไม่ได้เล่นเลย ผมไม่ได้เล่นเลย ก็อย่างน้อยลองโหลดเกมมาแล้วก็ล็อกอินเข้าดูสักครั้งนะครับผมแล้วก็ลองมากดรับของให้เรียบร้อยน่าจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะครับหรือคนที่เคยกดรับมาแล้วจำไม่ได้ว่าเคยกดรับลองกดไปที่หน้าร้านค้าดู แล้วก็เช็คดูทีนึงเนาะ ตามนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในข่าวหน้าๆครับผม